โย่สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับไอ้หนุ่มทุ่งพญาหมี ช่วงนี้ก็จะเห็นคลิปของเจ้าหนุ่มทุ่งพญาหมีบ่อยมาก เพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ ไอ้หนุ่มอยู่ๆก็เดี๋ยวก็มีขี้หูออกเดี๋ยวก็มีขี้หูออก แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่จะเป็นเชื้อรานะครับ อย่างครั้งที่แล้วปกติเนี่ยนี่เนี่ยอันเนี้ยขี้หูแฉะเนี่ยปกติ แต่ครั้งที่แล้วไม่ปกติเพราะว่าเป็นแผ่น วันนี้ก็บอกว่ามีอาการเหมือนก็จะเป็นแผ่นข้างขวาอีก แต่ก็วันนี้เลือกแหละเลือกแค่ข้างซ้ายก่อนเหมือนเดิมนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปข้างขวากัน ไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่ข้างซ้ายนี่มีออกมาแล้วนะครับ เราค่อยๆปั่น ขณะที่เราแคะหูไปนี่นะเราก็เปิดอีนี่ดูอยู่ วอลเลย์บอลเกาหลี ตอนนี้กำลังนั่งเชียร์ทีมของพรพันธ์เกิดป่าที่ลงเล่นอยู่ ชอบมากเลยเวลาพรพันธ์เล่นเนี่ยเซตเตอร์ ยิ้มสวยน่ารักแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยเข้าใจ เรื่องวิธีแก้เกมของอีตาโค้ชคนแก่นี่สักหน่อย แต่จริงๆเขาก็ทำเพื่อทีมนะ แล้วก็พยายามจะกระตุ้นพรพันธ์ให้เราเนี่ย ให้พยายามปรับตัวแล้วก็พัฒนาเข้าหากันทั้งหมด คือว่าพรพันธ์เซตเร็วแบบที่คนไทยเล่นเนี่ยนะ ตัวพวกเกาหลีพวกนั้นหรือฝรั่งตบไม่ได้หรอกครับตามไม่ทัน แต่ถ้าเซตโด่งไปนี่ก็มันก็ไม่มีประโยชน์ละจ้างใครมาเล่นก็ได้ไม่ต้องจ้างพรพันธ์หรอกก็เซตโด่งไปถึงหลังคาขนาดนั้น <laughs> ตลกดีอะเราดูแล้วก็ตลกตลก อ่ะแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับขี้หู ข้างในก็ไม่มีเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาล้างกัน แล้วเราจะค่อยคุย โอ้เดี๋ยวตอนนี้กำลัง5 โมงเองนะเดี๋ยวพอ6 โมงเย็นปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องไปดูไอ้ฟุตบอลเชียงรายเราเตะ ทีมรักผมเนี่ยเขาเตะ บอลลีกครับ เจอกับบ้านค่ายยูไนเต็ดตอน6 โมงเย็น ซึ่ง บ้านค่ายยูไนเต็ดเนี่ยเขาอยู่ ไทยลีก3แล้วก็อยู่โซนตะวันออก ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นอันดับ3แล้วก็เขาลองปิดเลขแรกไปแล้วกำลังจะเปิดเลขแรกวันที่10 16นี่มั้ง16 26อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ก่อนที่จะเปิดลีกนี่ก็คือเขาก็จะเตะกับเชียงรายยูไนเต็ดก่อนอ๋อ ต้องใช้ชื่อสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ชื่ออย่างสิงห์เล่นอย่างแมวอ่ะ <laughs> แมวป่วยด้วย แมตช์นี้ก็ไม่รู้ว่าจะชนะได้ไหมแต่ใจก็คิดว่าน่าจะชนะได้เพราะว่าทีมระดับ ไทยลีก3อ่ะกับไทยลีก1เนี้ยชั้นบนสุดมันห่างกันแบบ2ชั้นน่ะ ถ้าเล่นมาแพ้กันนี่ตายโดน แบบ อายันลูกบวชอ่ะ แต่ไม่แน่หรอกถ้าเกิดมันมีคนอยากที่จะ หาผลประโยชน์จากวิธีการกำหนดผลการแข่งขันแล้วก็ยุ่งเลยอ่ะ อ๋อตอนนี้เราก็ค่อยๆทำกันอยู่โอเค ก็มีขี้หูปะปลายนะครับดูนะเห็นไหมเห็นไหม นี่จากโซน ไอ้ตรงกลางหูกับรอบนอกขอบหูเนี่ยส่วนข้างในนี่เกลี้ยงแล้วก็ใสมากเลยนะ มันก็เป็นสีเหลืองเห็นไหมเห็นไหมสำลีเป็นสีเหลืองเหลือง เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่เร่งไม่รีบอะไร ก็วันนี้ทั้งวันก็โอ้คนนี้ก็เป็นลูกค้าคนที่สองของวันนี้นะ วันนี้แบบนั่งนั่งนอนนอนฟังนิยาย แล้วก็ดูคลิปวิดีโอตลกตลก ดูคลิปวิดีโอวอลเล่ดูคลิปวิดีโอนู่นดูคลิปวิดีโอนี่นั่งดูทั้งวันเลยนั่งดูบ้างนอนดูบ้างหลับไปก็มี ใช่ ก็สนุกไปอีกแบบก็ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆครับ ถ้าไม่สบายก็ต้องไปโรงพยาบาล เย่ นี่ไงอานะ ค่อยๆทำนิดนึงปั่นปั่นปั่น โอ้ใช้ได้ใช้ได้อ๋อเก่งลูก เห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้เราก็ไปที่ขอบแก้วหูให้มัน เพลินๆนะครับ เน้นเพลินๆอย่างเดียวเลย ตอนนี้แหละสนุกมากเลยครับ ก็เน้นเพลินๆนะครับขี้หูไม่มีอะไรละ มาเน้นกลางหูละ ขมวดเป็นปม จับวงนอกแล้วนะขมวดเป็นปมละ ขมวดเป็นปม แล้วก็ลูดวงนอกเนี่ย ให้มันเอี่ยมๆไม่มีอะไรละ เราจะปั่นเล่นอีกสักเที่ยวหนึ่ง ก็มีแฟนคลับหลายๆคนบอกให้ปั่นสำลียาวๆนานๆ บางทีมันก็เมื่อยนิ้วนี่จะบอกให้ ทำยาวๆ แล้วก็ปั่น อ๋อ ดันขมวดเป็นปมอีกโอเคแต่ก็ถึงละถึงแก้วหูละ ก็ปั่น ก็เพื่อความสนุกสนานนะครับแต่ดูเหมือนว่าเรา หมุนมันไม่ดีอ่ะเดี๋ยวต้องเอาออกมาหมุนใหม่อ่ะ ต้อง ทำอีกรอบทำอีกรอบ ทำอย่างเงี้ยทำยาวๆแล้วก็ลูดบีบตรงนี้แน่นๆก่อน แล้วก็ลูดให้มันแบบ มันสม่ำเสมอแล้วปลายให้มันเลี่ยม เลี่ยมเลี่ยมเล็กๆเลี่ยมเสี้ยมอย่างนี้เลยเห็นไหม ปลายเลี่ยมแล้ว ใช่ แล้วเราเอาตอนปลายเนี่ยไปถึงแก้วหูแล้วก็ค่อยหมุน ตอนนี้มันจะเหมือนนวด ที่ขอบแก้วหูที่แก้วหูนวดเบาๆเพราะปลายสำลีตัวนี้มันไม่ได้ หนัก เหมือนตอนมีน้ำยานะแต่ตอนมีน้ำยาเราก็ไม่ได้ทำไป แทงไปลึกถึงขนาดนี้นั้นตอนนี้ เราใช้ส่วนปลายไปกระทบประมาณสัก5 มิลลิเมตรอะครับ ตอนนี้เราจะเน้นตรงขอบนิดนึง ผมเริ่มเน้นขอบไปแล้ว แล้วก็ยังปั่นอยู่ โอเค ผมเริ่มจะขมวดปมมาแล้วนะ เน้นตรงกลาง ผมเน้นตรงกลางแล้ว เน้นตรงขอบข้างนอก โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ถูไถถูไถไม่มีอะไรแล้ว สะอาดหมดจดแล้วไปข้างโน้นกัน โอ้ยลืมเขียนชื่ออ่ะ เดี๋ยวไปเขียนข้างโน้นโยเรามาข้างที่สร้างปัญหากันนะครับเมื่อกี้ผมส่องดูแล้วแล้วก็เห็นเลย เย้เห็นไหมเขียนนุสราติดแล้ว ตอนนี้เราก็มาดูที่มันเป็นปัญหาสำหรับลูกค้า โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ วางมือไม่ถนัดอ่ะ วางมือเอาใหม่โอเค วางมือถนัดแล้ว ตอนนี้ผมจะเริ่มจากด้านนอกนะค่อยๆแซะ ผม เที่ยวนี้ผมไม่ได้ใช้อันใหญ่และไม่ได้ใช้ อันที่เป็นทองเหลืองนะครับผมมาใช้อันเขียวนี่ ที่มันจะหน้ากว้าง กว่าสองอันนั้นแต่ว่าบางกว่านะครับ เพื่อจะแซะที่บางๆเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยมัน เป็นเหล็ก ก็อันตรายนิดนึง อันต้องค่อยๆทำ ไม่น่าเชื่อมจะมาได้ไง ใช่ไหม ตรงนี้เจอส่วนโค้งอ่ะ ใช่ไหมตรงนี้
อืม
อ๋อ มันบางบางมาก และเป็นเหมือนเป็นแผ่นเคลือบอะครับ ตอนนี้ผมต้องใช้อันเล็กลงเพราะมันเป็นส่วนโค้ง โอ้ใช่ไหม ช้าๆ แซะแล้วก็งัด โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ มันจะยากนิดนึง นั่นสิ
อืม
เอ๊ะมันก็ไม่น่าจะเป็นไอ้นี้นะ
อ๋อ
มันก็ไปโดนแล้วนะ แต่ว่ามันเขี่ยไม่ได้ แหมตรงนี้ก็ดันโค้งอีก
อ๋อ
หูอักเสบด้วยอ่ะ ตรงนี้เจ็บใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่แล้ว
อ่า
หูอักเสบด้วยแล้วมีขี้หูแผ่นด้วยอ่ะ มันไม่น่าออกไวขนาดนี้นะครับ เพราะวันนั้นเพิ่งจะแคะไปเองอ่ะ และดูสิออกมาแบบที่น่าตกใจมากเลย ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยครับ ว่าเราเอาออกทั้งบนทั้งล่างหมดแล้วอ่ะ มันก็ยังกลับมามีอีกอ่ะ นี่
อืม
และตอนนี้ตัวเองเวลาเอา คัตตอนบัตไปปั่นอย่าไปเน้นมากอ่ะ เพราะตอนนี้โดนอะไรก็เธอก็เจ็บหมดแล้วอ่ะ
อืม
โดนเนื้อปุ๊บเธอก็โอยโอยโอยแล้ว เพราะตอนนี้คือ อักเสบไปแล้ว ตอนนี้ผนังหูก็อักเสบนิดนึง แต่ไม่ได้เป็นแผลนะ อักเสบแบบบวมแดงอย่างเงี้ย
อืม
ช้าๆเย่ ออกมาแล้วขี้หูนิดเดียวเอง ตอนนี้ผมก็โอ้ตายละมุมกล้องหลุด โอเค ก่อนนะ ก็ เปลี่ยน มุมแสงนิดนึง เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง ไล่ฝ้าที่แว่นก่อนโอเค วันนี้แอร์เย็นสบายมากแต่อุณหภูมิเชียงรายอ่ะ ไม่หนาวเลยอ่ะกลับมาต้องมาเปิดแอร์นอนอีกก็เบื่อมากเลยอ่ะ ผู้ว่าคนนี้ขี้เหนียวไม่ยอมเปิดแอร์ ไปโทษผู้ว่าอีก อากาศมันไม่เย็นเอง ความกดอากาศสูงจากจีนไม่มานะครับปีนี้ ถ้าอากาศมันร้อนอย่างเงี้ยหมายถึง น้ำแข็งขั้วโลกจะละลาย โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ขี้หูมันจะหลุดออกมาละเดี๋ยวผมคีบมาก่อน อันน้อยเดียว เอ้า ไปไหนวะ โอ้ย โอ้ย อ่ะ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แบบ เมื่อกี้ก็แซะอยู่ดีๆอ่ะ โยกไปโยกมาเหมือนจะติดแล้วแหละมัน โอ้ตรงนี้ก็มีอยู่นิดเดียวแต่ว่า ผนังหูแดงมากเลยอะครับ อันนี้ก็ติดออกมานิดแคะออกมาก่อน อะไรกันเนี่ย โอ้ย ตรงนี้อาจจะเจ็บหน่อยนะโอ้โห เหมือนหนังบางๆเลยอ่ะ รู้สึกไงมั่ง โล่งใช่ไหม แต่มันน่ะมันบางมากตัวเองดูแล้วกันไม่รู้ก็จะพูดยังไง แล้วพอดึงออกมาใช่ไหม ไอ้หูจากที่มันเป็นสีของขี้หูแบบ ขาวออกเหลืองใช่ไหมตอนนี้มันก็จะเห็นแบบผิวผนังหูข้างล่างเนี่ย เป็นแดงแบบลิ้นน่ะ แดงแบบบวมอ่ะซึ่ง โดยปกติหูคนอื่นเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่ตัวเองปั่นคอตตอนบัดอ่ะตัวเองปั่นโหดเกินไปอ่ะ มันคงคันอ่ะเขาเข้าใจอ่ะแต่ว่าตัวเองไม่น่าลงน้ำหนักเยอะขนาดนั้น ตอนนี้มันมาลำบากเขาตอนแคะเนี่ยแหละ พอโดนตรงไหนเธอก็จะอุยอุยอุย นัดนี้ก็เป็นนัดที่อุ้ยมา 3-4 อุ้ยแล้วนะครับ ข้างบนไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูมุมนี้ก่อน มุมซ้ายนี่ก็ไม่มีมุมล่างไม่มี มุมบนมุมขวาหมดแล้วนะ ด้านในมีอีกไหม อ๋อนี่อีกนิดหนึ่ง ก็นิดเดียวเองครับ เดี๋ยวเขาก็ค่อยแซะเอา โอ้ยตรงนุสราก็มีขี้หูมาติดด้วย อันเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้จะค่อยๆเขี่ยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอแสงก่อน ปรับแสงก่อน โอเค มันใกล้แก้วหูนะ ช้าๆ นิดเดียวเองครับ ช้า ก็ค่อยๆแซะ อ้าว หลุดไปไหนวะ มันเหมือนหลุดแต่มันไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวต้องใช้อันเล็กค่อยๆแซะอีกที เพราะมันใกล้แก้วหูแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ปรับใหม่ ปรับใหม่ โอ้ย หลุดสิวะ ก็ มันโยกไปโยกมาครับ แต่มันก็ไม่หลุด โยกหลุดออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีมุมไม่คีบ ขอแค่มุมคีบอย่างเดียวอะ มุมคีบได้ก็จะจบอะครับ ขอมุมคีบหน่อย ใช่ไหมเนี่ย ใช่มุมคีบไหม ก็ขี้หูมันแม่ แผ่นส่วนใหญ่มันหลุดออกมาแล้วนะ ใช่ไหม มันเหมือนหลุดออกมาแล้วอะครับ แต่ว่าผมยัง หามุมคีบอยู่ เจอมุมนิดนึงแล้วครับ มีนิดนึงแล้วนะ เอาเข้าไปเสียบเนี่ย อาจจะบังมุมกล้องนิดนึงนะ เดี๋ยวก่อน แหม อีฝ้านี่ก็มาติดแว่นทุกทีเลย จังหวะนรกจริงๆ อ้าว แสงกับบังมุม เย้จบครับ ตรงนี้ครับเจ็บนะครับเพราะว่า ดูสังเกตจากปลายนี่ ปลายตรงนี้เห็นไหม เลยไปนิดนึงคือผมกะระยะผิดนะครับไอ้มินเนี่ยครับที่ไป โดนขอบหูอ่ะนี่ ที่ออกมาเนี่ยหมดละ ก็ ด้านในไม่เห็นด้านในกันไหม เห็นด้านในที่บวมแดงกันไหม เห็นไหมเดี๋ยวผมลองลดไฟดูนะอ่ะ แล้วก็เอามามุมใกล้ๆกันเห็นไหม เห็นที่บวมแดงไหม นั่นแหละครับ ที่แซะออกมาแล้วก็บวมแดงรอยบวมแดงนี้เกิดได้จากหนึ่งเลยคือคัตตอนบัด สองก็คือตอนที่ผมไปแซะอีแผ่นบางๆออกมันแยกออกมาเนี่ยครับมันมีเหมือนมีเนื้อเยื่อนิดๆติดออกมาเหมือนขี้ไคลเนี่ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ขี้ไคล มันคือ ไขมันที่มันบางและแน่น และปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เป็น ขี้หูแผ่นอย่างเงี้ย เที่ยวนี้มาเป็นขี้หูแผ่นแต่ก็ไม่เข้าใจว่า ครั้งที่แล้วว่าแคะไปจนเกลี้ยงเลยข้างในก็เกลี้ยงหมดทำไมวันนี้ถึงขึ้นเร็วไวขนาดนี้ ส่วนที่บอกว่าช่วงที่พอใส่น้ำยาไปให้ไปเกาอ่ะ ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า หูมีการอักเสบบวมแดงก็จะข้ามขั้นใช้สำลี เพื่อไปดูดเอาเศษที่มันเหลืออันเล็กๆออกครับเพราะมันมีอยู่อันนึงสะกิดแล้วมันก็กระเด็นเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวมันน่าจะติดออกมาก็อีอันเนี้ย นี่ไงนิดเดียวปลาย ก็โอ้เห็นทันกันไหมเนี่ย ไอ้ผมมาเห็นทันนะครับแต่ว่าทางบ้านจะเห็นทันกันหรือเปล่า ตอนนี้ผมไปเน้นข้างในก่อนนะครับ ก็ปั่นเบาๆนะครับถ้าเยอะไปนี่มันมีน้ำหนักของไอ้นี่อยู่เดี๋ยวตอนนี้แก้วหูอักเสบอีกตอนนี้งานยุ่งเลยจะเดินแบบเอียงหูปวดหูต้องกินยาแบบแก้อักเสบแก้บวมลดอาการบวมมา ก็ยาพวกนั้นก็เป็นแบบที่พวกนักกีฬากินปวดกล้ามเนื้อเขาก็กินกันไอ้ตัวนั้นล่ะแก้อักเสบอะครับ ไอ้ยาแก้อักเสบนี่ พอเราเจ็บคอก็กินได้นะครับถ้าเราเจ็บคอเพราะว่า ไปตะโกนดังอะไรแล้วมีอาการบวมแดงเนี่ยก็กินได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันฆ่าเชื้อโรคไม่ได้ถ้าฆ่าเชื้อโรคต้องเป็น ฆ่าไวรัสฆ่าแบคทีเรียก็ต้องเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับนี่อยู่ที่ว่ามันบวมแดงเพราะไวรัสหรือว่าแบคทีเรีย คือเราต้องฆ่ามันด้วยและขณะเดียวกันก็ลดอาการบวมแดงได้กันกินยาพวกนี้มันจะแก้อาการปวดหรือระคายเคืองได้ด้วย ก็เสียงสองก็พยายามทำอยู่นะครับขอให้แฟนคลับช่วยให้กำลังใจกันเหมือนเดิม เพราะตอนนี้ยากจนมาก5 บาท 10 บาทโอนมาได้นะครับเป็นกำลังใจ ธนาคาร UOB 761-132-045-4 Budsawongkod Youyuenyong โอนมาได้เลยนะโอนมา โอ้ใช่ไหม ตอนนี้ ไม่มีขี้หูแล้วนะครับตอนนี้เอามีเศษผมหลงเข้าไปด้วยแฮะ ก็เซตแรกโอ้เซตแรกจบไปแล้วไม่รู้ว่าใครชนะ โมแต่แบบเอา สมาธิมาอยู่กับอีตอนที่มันเข้าได้เขาเข็มตรงขอบแก้วหูอ่ะ ก็เที่ยวนี้หูข้างขวานี่ทิ่มพลาดไปโดยเฉพาะตอนสุดท้ายเนี่ย ก็เจ็บนะครับเจ็บที่สุดอ่ะ ส่วนอีก3 ครั้งเนี่ยเจ็บนิดๆแต่คุณลูกค้าไม่ร้องเลยนะครับได้แค่อื้อแค่ฮืออย่างเดียวโห โชคดีของผมมากเลยที่ลูกค้าอดทนนะเพราะว่า พอดูยังไงก็ต้องเจ็บอ่ะเพราะว่าเราเองเป็นคนทิ่มเองเราก็รู้เลยว่าตายแล้วทิ่มพลาดไปมิลเดียว โชคดีนะครับว่าตัวที่คีบเนี่ย ตัวที่คีบเราเนี่ย มันห่างจากขอบแก้วหูอยู่ประมาณ2 มิลแต่ว่าเราก็ คีบไปแล้วมันเข้าไป3 มิลไงมันก็เลยโดนแค่มิลเดียวแล้วไอ้ปลายมิลเนี่ยครับแต่มันไม่ได้โดนแก้วหูนะครับมันโดนตรงขอบแก้วหูด้าน ออกมาเชิงนอกๆหน่อยไงซึ่งมันเป็นขี้หูที่เราไปคีบแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อ เหตุที่ว่าทำไมถึง ไม่คีบให้พอดีเอาอย่างแรกเลยนะครับพอดี ไอ้ที่คีบมันอันใหญ่แล้วข้างในมันลึกแล้วก็แคบและแสงมันไม่พอดีเราก็กะว่าพอปลายมันน่าจะเข้าที่เราก็ขยับนิดนึงเข้าไปแต่ไอ้นิดนึงของเราเนี่ยเราก็กะ พลาดนะครับมันก็เลย ไปทิ่มพอเราทิ่มเราก็รู้ว่าโดนขอบไอ้หูด้านนอกแล้ว พอโดนปุ๊บเราก็ต้องรีบ หนีบแล้วก็ค่อยเอาขี้หูออกมานะครับไม่งั้นลูกค้าก็เจ็บฟรีครับ พอจะทิ่มปุ๊บแล้วไม่หนีบนี่ก็คือเจ็บฟรีอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็เลยถือว่าเอาออกมาได้ แต่อีตรงที่ทิ่มไม่เจ็บหรอกครับอีตรงที่จะเจ็บน่าจะเป็นตรงโซนกลางเนี่ยครับเพราะหูบวมแดงแบบเห็นชัดๆเลยอ่ะ บวมแดงแล้วก็เหมือนเป็นรอยช้ำเลยครับ ซึ่งมันเป็นรอยช้ำที่ เกิดจากทั้ง ตอนที่เราแซะแยก ให้แผ่นไขมันเนี่ยที่มันติดแน่นๆขี้หูเนี่ยออกมา กับ ตอนที่ไอ้คอตตอนบัดมันปั่นไปโดนเพราะตรงนี้มันเป็นเนินนะครับ มันเป็นเนินบางๆมันเป็นเนินสูงแล้วมันก็หลุบลงไปพอหลุบลงไปปุ๊บก็เป็นขี้หูแล้วตรงนั้นน่ะคุณลูกค้าก็บอกมันเหมือนมีแผ่นอยู่ข้างใน ก็เลยต้องเข้าไปดูตรงนั้นเป็นพิเศษ เราก็เลยพยายามแซะตั้งแต่ด้านนอกให้เข้าไปด้านใน ซึ่ง ถ้า อีก7วันหรืออีก10วันมีอีกนี่ก็สันนิษฐานได้ว่าน่าจะมีอารมณ์ผิดปกติแล้วครับ แต่ว่ามันยังไม่เป็นถึงขั้นเป็นเชื้อรานะ ตอนนี้ก็ไม่น่ามีแล้วครับไม่น่ามีปัญหาโอเค เย้ ไหนมีไหมมีไหมมีไหม โอ้ ไม่มีเลย เดี๋ยวเราจะครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เอาปลายสำลีเข้าไปเดี๋ยวก่อนนะครับ ปลายสำลีแหลมๆเล็กๆเข้าไปก่อนครับ เพราะอยากจะเข้าไปที่ตรงนวดแก้วหู เมื่อกี้จะทำแบบยาวไปเนี่ยข้างในมันเป็นขนอ่อนเยอะมันไปไม่ถึง ก็เลยต้องทำสั้นหน่อย โอเคตอนนี้นวดได้แล้วครับ ใช่ไหมโอเคไม่มีแล้วไม่มีปัญหา เรามาดูขี้หูรวมๆกัน อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับ ช่วงนี้ไม่มีโฆษณาครับเพราะโดนแบนจาก YouTube อยู่ ก็ธนาคาร UOB นะครับ Budsawongkod Youyuenyong 761-132-045-4 ครับ5 บาท 10 บาทเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า